การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรการคำนวณเด่นล่างระยะยาว 14 งวดค่ะ ลงใหม่ในงวดนี้นะคะ จะใช้ สูตรการคำนวณนะคะ จะใช้หน่วยหน้าครั้งที่ 2 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 2 ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 5 บวก 1 บวก 2 ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ สูตรการคำนวณย้อนหลังคร่าวๆ แอดมินจะคำนวณให้ดู 6 งวดนะคะ จะใช้หน่วยหน้าครั้งที่ 2 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 2 ใช้ 7 บวก 6 7 บวก 6 ได้ 13 13 นำเลข 3 มาบวก 3 บวก 5 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 9 บวก 2 ได้ 11 ใส่ 1 ค่ะ เลขเด่น 8 9 1 ผลการออกรางวัลนะคะ 2 ตัวล่างออก 5 9 งวดนี้เข้าเลข 9 ค่ะ หลักหน่วยล่างนะคะ ต่อไปค่ะใช้ 4 บวก 1 ได้ 5 นำ 5 มาบวก 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 ค่ะ ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 3 8 งวดนี้เข้าเลข 3 หลัก 10 ล่างค่ะ ต่อไปใช้ 4 บวก 0 ได้ 4 นำ 4 มาบวก 4 บวก 5 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 2 ได้ 2 ค่ะ เลขเด่น 902 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 40 งวดนี้เข้าเลข 0 ค่ะ ต่อไปใช้ 8 บวก 0 ได้ 8 นำ 8 มาบวกเลขคงที่ 8 บวก 5 ได้ 13 ใส่ 3 3 บวก 1 ได้ 4 4 บวก 2 ได้ 6 ค่ะ เลขเด่น 3 4 6 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 4 6 ค่ะ งวดนี้เข้าทั้ง 4 และ 6 ค่ะ ต่อไปนะคะใช้ 1 บวก 2 ได้ 3 นำ 3 มาบวก 3 บวก 5 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 9 บวก 2 ได้ 11 ใส่ 1 ได้เลขเด่น 8 9 1 ผลการออกรางวัลนะคะ 2 ตัวล่างออก 8 4 ค่ะ งวดนี้เข้าเด่น 8 ต่อไปใช้ 6 บวก 8 ค่ะ 6 บวก 8 ได้ 14 นำเลข 4 มาบวก 4 บวก 5 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 2 ได้ 2 ได้เลขเด่น 902 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 70 ค่ะ งวดนี้เข้าเลข 0 ทีนี้นะคะมาคำนวณสูตรนี้ค่ะ เด่นล่างในงวดวันที่ 30 ธันวา 63 ใช้หน่วยหน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่2นะคะก็คือ8บวก5ค่ะ8บวก5ได้13นำเลข3มาบวกกับเลขคงที่5 1 2 3บวก5ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้11ใส่1ค่ะเลขเด่นได้เลข8เลข9เลข1 1ใน3ตัวนี้จะมีเลขไหนมาให้เห็นหรือไม่เลขไหนโดนใจเพื่อนๆคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงเฮงรวยรวยรวย ถูกหวยยกห้องนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ